未来とはวินาทีจากนี้จะแค่เฝ้ารอไม่ได้แล้วเรามาเริ่มกันเลยโอกาสนี้จะเป็นอนาคตของพวกเรารุ่นต่อไป
ให้ติดต่อนานาบ้างได้ไหมครับ โอ้ทุกคนจะบอกว่าวันก่อนส่งไปข้อความไปหานานาแบบว่าไปยินดีด้วยแบบว่า love trip อะไรเงี้ยแบบว่าเฮ้ยแบบว่าเออชอบ Love Trip มากเลยแบบดีใจมากเลยที่นานาได้เป็น center เพลงนี้เพราะว่าแบบเป็นเพลงที่เราชอบพอดีอะไรเงี้ยสู้ๆนะแบบเป็นกำลังใจให้นานาอะไรเงี้ยเออแล้วนานาก็ตอบกลับมาแล้วแบบ ฟินมากแล้วคือหลังจากที่ส่งไปเสร็จอะคือเหมือนเห็นว่าแบบมีประกาศเสียงใหม่แต่คือยังไม่ได้ดูเนื้อวิดีโออะไรอย่างเงี้ยก็เลยเหมือนพิมพ์ไปก่อนแล้วคือหลังจากพิมพ์เสร็จอะเพิ่งไปดูวิดีโอแบบไปดูไลฟ์ย้อนหลังของ CGM แล้วแบบว่า เห็นนานาร้องไห้แล้วแบบโอ๊ย นานาแบบ น้องหมา ไงเราก็ไม่ควรไปเรียกเขาน้องหมา แต่แบบว่ารู้สึกแบบย้อนคิดถึงอะเลยอะที่แบบว่าช็อตตกหลุมรักเธออะไรเงี้ยเออวันนั้นนะเคยเล่าแบบเล่าให้เพื่อนฟังคืออาเลียรู้อยู่แล้วแล้วแบบมันมีเพื่อนคนอื่นนั่งอยู่ด้วยอะไรเงี้ยเราก็เลยเล่าแบบเนี่ยรู้ไหมแบบเออรู้ไหมแบบเนี่ยชอบมากเลยอะไรเงี้ยแล้วก็เล่าแบบว่าทำไมเราถึงแบบว่าชอบเขาอะไรเงี้ยแบบว่าเออเนี่ยเห็นแบบว่าจากข้างหลังรู้สึกว่าโหคนเนี้ยแบบสวยมากแบบใครเนี่ยแบบโหสวยมากเลยแบบใครอะไรเงี้ยแล้วคือตอนที่เล่าอ่ะก็ไม่เห็นว่าพี่เฉินนั่งอยู่ข้างหลังเว้ยทุกคนแล้วคือพอเล่าแบบแล้วเราก็เล่าแบบอวยแบบโหหน้าแบบอย่างงู้นอย่างนี้แบบโอ้โหเห็นจากข้างหลังรู้สึกว่าโอ้โหนี่คนนี้คือใครเนี่ยแบบตกหลุมรักเลยแบบสวยมากอะไรอะไรแบบเนี้ยแล้วก็พูดแบบโอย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 แบบเข้าใจว่าเหมือนทุกคนอวยอะแบบโอยโอยโอยแบบเราแบบเป็นแฟนคลับอะไรเงี้ยแล้วอวยอวยอวยแล้วพี่เชอก็เหมือนแบบแล้วเพื่อนอะนั่งคือน้ำมนต์นั่งหันหลังอย่างงี้แล้วเพื่อนนั่งข้างหน้าแล้วเหมือนพี่เชอนั่งข้างหลังอย่างงี้แล้วคือน้ำมนต์ไม่เห็นไงแล้วเพื่อนก็บอกว่าหันไปดูหน้าพี่เชอสิพี่เชอหน้าเหมือนแบบฮะเหมือนทำหน้าเหมือนแบบว่าอะไรอะแกแบบเป็นอะไรหรออะไรอย่างเงี้ย หน้าพี่เชอแบบตลกมากแล้วเราก็หันไปแล้วก็คือเขาแห้งๆยิ้มไม่รู้จะทำหน้าไงก็เลยยิ้มแห้งๆแล้วก็หันกลับมาแล้วก็พูดกับเพื่อนต่ออะไรเงี้ยแล้วก็เนี่ยรู้ไหมว่าแบบเหมือนวันนั้นน่ะจริงนะนานาใส่กระโปรงแบบกระโปรงคือทุกคนน่าจะเคยเห็น Nammonn ใส่กระโปรงใช่ปะแต่ว่าจริงๆแล้วที่ใส่กระโปรงนั้นนะเพราะว่าเห็นนานาใส่วันนั้นรู้สึกว่าอุ้ยทำไมแบบใส่กระโปรงแล้วน่ารักจังเลยก็เลยไปใส่ตามเว้ย <laughs> เราก็เลยไปซื้อตามในห้องก็เลยมีกระโปรงเยอะเพราะว่าไปซื้อตามนานามาแล้วก็เล่าแต่คือเรื่องนี้ไม่เคยเล่าให้ใครฟังเลยแล้วก็เล่าให้เพื่อนฟังว่าแบบเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะที่ใส่กระโปรงอ่ะรู้ป่ะเพราะว่าเห็นนานาใส่วันนั้นก็เลยไปใส่ตามแบบอยากใส่แล้วแบบน่ารักแบบนี้มากแบบว่าเพราะเขาน่ารักมากเลยอะไรเงี้ยพี่เชอแบบแล้วพี่เชอก็พูดขึ้นมาว่ามันจะอะไรขนาดนั้นแล้วก็ทำหน้าแบบฮะ <laughs> อย่างเงี้ยแล้วก็เลยแบบว่าอายมากตอนนั้นคือไม่รู้ว่าคือเห็นว่าเขานั่งอยู่แต่ว่าไม่คิดว่าเขาจะแบบว่าสนใจสิ่งที่เรากำลังแบบพูดอยู่อะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม Nammonn จริงนาไหมครับโอ้ทุกคนเขาจริงนายกันหมดเลยคือถามว่า ship ไหมคือแบบก็ไม่ได้แบบว่า ship อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้แบบว่าโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ อะไรขนาดนั้นแต่ว่ามันก็น่ารักดีอะไรเงี้ยแต่ว่ารู้สึกชอบมารีนซินดี้เนี่ยเห็นแล้วรู้สึกว่าเวลาเห็นคลิปใน TikTok แล้วจะแบบชอบไปกด fave เพราะแบบว่าน่ารักอะแบบว่ามันดูน่ารักมากเลยอะอ๋อน่าจริงหรือจริงนะอุ้ยแป๊บนึงแอบคิดแอบยากแอบยากขอตอนนึงคิดก่อนโทษมันยากจังวะแป๊บนึงนะเฮ้ยมันเป็นคำถามแบบวาระแห่งชาติอะทุกคนคือรู้สึกว่าจริงๆอะรู้สึกว่าหน้าจริงก็ดูแบบว่าน่ารักดีนะแบบนานาก็ดูมีมุมแบบหล่อๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแบบแต่จริงนาก็ดูแบบว่าพี่จริงก็เป็นพี่อะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมวันแนวโอ้ไม่เอาอะอยากเป็นพี่แนวเขาหล่อเท่อะทุกคนคือเคยแต่วันนั้นอะพูดตอนนั้นที่เหมือนพูดอวยกับเพื่อนอะไรเงี้ยก็เหมือนพูดประมาณว่าโอ้เนี่ยชอบมากนานาแบบสเต็กมากคือทุกคนเข้าใจว่าสเต็กมากคือมันสเต็กมากเราแบบยอมเป็นทอมหัวไก่เลยแบบชอบมากสเต็กมากมันก็เลยมีความรู้สึกว่าหรือจริงๆมันจะต้องเป็นจริงนาวะแต่ว่าแบบพอคิดไปมาแบบนาจริงมันก็ได้ทุกคนนึกออกปะแต่แบบไม่รู้อะมัน ไม่รู้เหมือนกันนะ เชิญทุกคน ขอร้อง ทุกคนแล้วไม่เห็นมีคนอะไปเอารูปพี่แนวที่แบบว่าเหมือนไปซบ ตักใครสักคนหนึ่งอะ แล้วก็ไปบอกว่าเป็นพี่เชอใช่ปะคือทุกคนวันที่ถ่ายอันนั้นอะพี่เชอไม่มานะคะพี่เชอไม่ได้มาอันนั้นพี่เออา ดับฝันปะ ship มนนีได้ไหมครับถามพี่นีเลยครับจริงๆคือ Nammonn แบบได้หมดไม่ติดอะไรคือถ้าทุกคนจะไป ship อะไรคือได้หมดแต่ว่าทุกคนนะต้องไปถามเจ้าตัวเขาด้วยว่าเขาว่าโอเคไหมมนแนว ทุกคนพี่แนวเขาหล่อเราบอกว่าจะไปผันตัวไปเป็นแฟนพี่แนวถ้าพี่แนวชอบเราแต่ว่าพี่แนวไม่ชอบเราเพราะเราไม่ใช่สเต็กหน่อยหมอเธอไข่มุกยุงหัวอะไรกันตอน cast เกม มีคนอ่ะตัดภาพตอนที่แกนั่งอยู่ในห้อง cast เกมจำได้ปะที่แบบหมุนเก้าอี้แกแล้วมีคนบอกว่าเราแบบว่าทะเลาะกันตีกันอยู่ด้วย เหมือนเขามันแบบมันเป็นภาพที่ตัดมาเฉยๆเว้ยแบบว่าเหมือนมันไม่ได้ตัดเป็นวิดีโอแต่มันตัดมาเป็นแค่ภาพแบบแค่ภาพมาแล้วมันเป็นช็อตแบบอย่างเงี้ยมันก็เลยเหมือนแบบเรากำลังตีกันอยู่แล้วก็มีคนแบบว่าเอาไปแบบว่าเนี่ยแบบว่าตีกันอยู่อะไรเงี้ยแล้วก็แบบ
มันตียังไงคือหนู
เราตีกันกี่โมงเราไม่เคยตีกัน
อะไม่อยากออกกล้องเฉยๆเพราะหนูอะไม่ได้แต่งหน้าแล้วหนูก็เลยแบบนั่งนั่งแบบทำอะไรสักอย่างอยู่กับโทรศัพท์แล้ว Nammonn ก็หมุนเก้าอี้หนูเล่นเฉยๆแล้วหนูก็กำลังสนุก
ใช่ อืม ถู ก
ตีกันเฉยเลย
แล้วมีคนแคปไปคือไม่เข้าใจว่าเราจะชอบสร้างความบาดหมาง
ไม่แล้วในเนื้อหาไม่เห็นมีอะไรเลยตอนนั้นไม่ได้อะไรกันสักหน่อย
ทำไม ใช่ไม่มันแบบเขาอาจจะชอบแบบเขาชอบประพันธ์เรื่องหรือเปล่า
การละครเออได้เฟิร์สจิวไปเลย
จริงเนี่ยน้องรุ่นห้าตบกันในห้อง cast เกม
อืมน่ากลัวมากนี่ขอจองเป็นมือตบ
cast ห้อง cast ถ้าไปตบกันตบในห้อง cast เกม มันแคบมากเลยนะจะไปทำอะไรในห้องนั้นปกติไม่ค่อยไม่เข้าห้องนั้นด้วยซ้ำเขาอาจจะไม่ชอบเราเราก็แบบพยายามจะทำให้เราดูแย่หรือเปล่าบางทีเขาอยากมีตัวตนจริงๆเราสามารถมีตัวตนในสายตาคนอื่นได้โดยที่แบบทำดีนะคะ
โอ้แรงมาก
ไม่ใช่พูดความจริงแบบว่าเหมือนแบบอ่ะพูดง่ายๆอย่างเงี้ยเราแบบสมมติเราทำบุญบริจาคเงินอะเราสามารถมีชื่ออยู่ข้างวัดได้โดยที่เราทำดี แบบคนอาจจะรู้จักเราได้แบบในทางที่ดีเหมือนกัน
Life coach
แต่ว่าเราก็สามารถแบบรู้จักในทางที่แย่เหมือนกันอาจจะไปก่อคดีหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็แบบมีข่าวขึ้นมา
มันง่ายกว่าไงทำสิ่งไม่ดีอ่ะ
อ๋อเออเนาะเนี่ยเคยไปวัดวันหนึ่งเว้ยเขาเทียบให้ดูว่าเหมือนแบบว่าขึ้นสวรรค์มันขึ้นยากเหมือนแบบเขาทำให้มันเป็นวัดที่แบบว่าเหมือนช็อตขึ้นสวรรค์คือบันไดมันแคบแบบแคบมากแบบแค่เนี้ยแล้วก็ต้องแบบปีนขึ้นไปอ่ะแบบบันไดแคบแค่นี้อย่างเงี้ยทุกคน
อ่าฮะ
บันไดแบบแคบๆแล้วก็เหมือนแบบปีนปีนปีนขึ้นไป
โอ้ยมีวัดหนึ่งน่ากลัวมากตอนนี้ที่มันจะมีรูปปั้นเปรตเยอะๆอ่ะที่แบบว่าจำลองการขึ้นสวรรค์ลงนรกอ่ะ
เฮ้ยวัดเดียวกันแน่เลย เฮ้ยวัดเดียวกันแน่เลยแล้วไอ้ลงนรกที่มันแบบว่ามีแบบน่ากลัวน่ากลัวที่มันเดินเข้าไปแบบมันเดินง่ายมากแต่ขึ้นสวรรค์มันเดินขึ้นยากมากอ่ะเป็นอย่างนั้นปะ
มันแบบ จำไม่ได้จำได้ว่าน่ากลัวอะ
ใช่คือเคยไปเหมือนกันแล้วแบบว่าคือจำถึงทุกวันนี้เพราะมันน่ากลัวมากแล้วคือเหมือนแบบมันเปรียบเทียบว่าแบบว่าการทำดีอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็ทำง่ายแหละแต่เหมือนแบบว่าคือนึกออกปะขึ้นสวรรค์มันยากอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแบบ
อุ้ยแบน แบนเต็มเต็ม
การที่ลงนรกแบบทำความชั่วมันก็ทำง่ายไงแบบใครก็ทำได้อะไรอย่างเงี้ยคือบางทีอะก็งงว่าแบบสมมตินะสมมติอีกแล้วสมมติว่าถ้าเราแบบไปออกงานด้วยกันรุ่นห้าอะไรเงี้ยแล้วแบบอาจจะมีคนที่แบบว่าเหมือนไม่ชอบเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเขาว่าแบบเหมือนเขาอาจจะมาดูโอชิเขาแล้วเขาเห็นเราแบบแทรกเข้าไปในสายตาด้วยแล้วเขาว่าเราก็ยังพอเข้าใจว่าแบบอ๋อก็เหมือนแบบมันเป็นงานวงแล้วเขาเห็นเราแล้วเขาจะขัดตาเราเนาะแต่แบบสมมติบางทีเป็นในไลฟ์อย่างเงี้ยแล้วแบบเขาเข้ามาแล้วเขาก็มาว่าเรามันแอบงงนะทุกคนว่าแบบอ้าวขนาดเป็นไลฟ์ที่เป็นส่วนตัวไม่ชอบเราแล้วมาดูเราทำไมแบบมันแบบคือคนเราอ่ะมันมีความสุขจริงๆหรอที่แบบว่ามานั่งดูคนที่ไม่ชอบพูดพูดพูดอยู่อ่ะอันเนี้ยนึกออกไหมทุกคนเราอาจจะต้องแบบผันตัวไปแบบว่าดูคนที่เราชอบอะไรเงี้ยเราก็จะได้มีความสุขนะคะเพราะว่าวันวันหนึ่งช่วงนี้แบบโอ้โหแบบชีวิตคนเรามันก็มีแค่เนี้ยทุกคนเราก็ทำอะไรที่เราชอบทำอะไรที่เราสบายใจเหอะเพราะแบบทำอะไรที่เราแบบไม่สบายใจอ่ะมันแบบมันเหนื่อยอะนะทุกคนแบบทำอะไรที่มันรู้สึกแบบโหแบบฝืนตัวเองหรืออะไรแบบโหไม่ชอบไอ้นี่เลยแต่แบบเขานั่งดูมันหน่อยละกันอะไรเงี้ยมันแบบเฮ้ยถ้าไม่ชอบเขาอะไม่ต้องไปดูเขาเว้ยทุกคนไปดูคนที่เราชอบดีกว่าเราจะได้สบายใจเพราะแบบชีวิตเราแค่นี้ตื่นมาทำงานเรียนอะไรเงี้ยชีวิตมันแบบแค่เนี้ยทุกคนเข้าใจป่ะคือคิดง่ายๆทำวันนี้ให้ดีที่สุดแบบเต็มที่ของเราแล้วก็มีความสุขของเราก็พอแล้วโดยที่แบบไม่ไปเบียดเบียนผู้อื่นแค่เนี้ยทุกคนก็น่าจะได้บุญแล้วอะไรเงี้ยโดยที่แบบไม่ต้องไปเบียดเบียนคนอื่นอะไรเงี้ยนึกออกไหม
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ VR และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am 48 Application.